น้มมามดาโอเคน้องไอจัเซ่มารับน้องนิกกี้ทุกคนแต่วันนี้ลุงมาด้วยนะคะก็เลยมาจอดนั่งคุยกันพอพี่พาเริ่ม เริ่มเอากล้องขึ้นลุงก็เงียบเลยคะ่ะเฮตนทิวโกวิเซลเดอะเฮาอังกิโกทุลีปินไทยแลนด์อังยูดอนไลท์วีมูฟอินทูกัม o ูดีาไม่ยากมูกว่ลรถอ่ะนม อันนั้นแต่เดย์ไอเวนไอเวนทูเดชอปไอโซนิกกี้เฟรนยูเนเวนทีอินเนอร์สเลยนี่รือมมเบอร์ดะทวินทวินเกิล not r อินนิกกี้เนอร์สเลยยูเนร์ชิสติโไทยนี่แอปอันนี้วันเกิลอิโชยูเนแต่อันนั้นตะวันอิสเวอรไทยนี่ก็เธอแมมเวรีชอต did we park too close to that people but no we don't it yeah i feel a bit guilty about it ever pulling upon on the curb but yeah uh, a lot of the other curb. people already have so พวกเด็กๆก,กลับมาจากโรงเรียนกันไหมคะทุกคนไอเฮดซ้แท็บเล็ตโฟล์เลอร์จิกโฟลเลอร์จิกซิงเจ็บลูกกับไหมเฟสอืมอีจิ๊กฮะไนกี้ Say hello to our f e n Hi. How are you? Good. Bye, b y e d y Hello. Not yeah, quick. โอเคค่ะทุกคนจบคนนะคะหรือว่ายังไงลองดูนะว่าโทรศัพท์จะร่วงไหมเนาะลุงยิ่งขี่รถซิ่งนะคะ I just hope not. <laughs>